โจ โคล กูรูลูกหนังออกมาแนะนำให้หนึ่งนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายออกจากทีม เพราะต่อให้เล่นดีก็ถูกตำหนิโจ โคล อดีตกองกลางของเชลซี ที่ผันตัวมาเป็นนักวิเคราะห์ฟุตบอล ออกมาแนะนำบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดเพราะแม้ว่าจะโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ก็ถูกจ้องที่จะตำหนิอยู่เป็นประจำบรูโน่วัย 30 ปีกำลังฟอร์มเข้าฝักสุดๆ ซัดไปแล้ว 16 ประตูกับอีก 15 แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้ แต่กลับถูกตำนานของสโมสรอย่างรอยคีนออกมาวิจารณ์เกี่ยวกับความเป็นผู้นำ ซึ่งโคลมองว่าเรื่องนี้ไม่ยุติธรรมสำหรับบรูโน่และการย้ายทีมน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดโคลกล่าวว่า ถ้าผมเป็นบรูโน่เฟอร์นันเดสผมจะมองหาทางย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาต้องเป็นคนแบกรับทุกอย่าง เขารับลูกธนูจากทุกคนไว้หมด เขาต้องกลับบ้านและสงสัยว่าทำไมทุกคนถึงรุมวิจารณ์เขา ในขณะที่เขาเป็นคนเดียวที่คอยช่วยเหลือทีมนี้ เขาเป็นนักฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมมาก เขาควรออกจากสโมสรนั้นไปด้วยความยินยอมจากทุกคน เพราะเขาได้รับคำตำหนิมากมาย ผมรู้ว่านั่นเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นนักฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่เขาจะต้องรู้สึกอย่างไร เมื่อต้องโดนตำหนิมากมาย ทั้งที่เขาเป็นคนทำประตูแอสซิสต์และพาทีมไปข้างหน้า เขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยม และถ้าผมเป็นเขา ผมต้องการไปเล่นในทีมที่มีความสามารถในการคว้าแชมป์